ดีค่ะ น้องเมเม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ดาวอยู่ บ้านปู่กับย่าค่ะ
บ้านปู่กับย่า วันนี้มาเที่ยวบ้านปู่กับย่านะคะ ลินทำอะไรอยู่ลูก
อยู่นู่น
ฮ่า
ตุนตีตุนตี
โอ้ยจริงเหรอ อ๋อดนตรีดนตรี เล่นดนตรีเหรอ
เล่นตุนตี
โอ้เล่นดนตรีของปู่ ดู จะเป็นนักดนตรีเหมือนปู่แล้ววินอ่ะ อันนี้เป็นห้องคาราโอเกะของปู่กับย่า
ค่ะเราเสร็จแล้ว นะครับ ก็ไม่เสร็จครับ
เล่นอะไรกัน
เล่นตุนตี
โอ้เล่นดนตรี แล้วแม่แม่กินอะไรลูก
ขนม
กินขนม ไม่เล่นกันเหรอ ไปเล่นอะไรกัน
กัน
อืม เอาเออ เออ เออเออเออระวังท้อง เดี๋ยวล้มลูก
มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย
วิน วินทำไมคะ
ไม่ใช่ไม่ใส่ไม่ไม่ดี
ทำไมวินนิสัยไม่ดียังไงลูก
น้องเมย์แม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็เมเม่ก็ถ่าย ถ่ายวิดีโอปู่ ปู่กำลัง
ฮะ
ตอกไม้ฝางเนี่ย
ไม่ฟังเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ไม้ฝางเชล่านะ
ไม่ฟังชื่อได้
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นไม้ฝาง
ไม่ฟังเหรอ
ใช่ ปู่เขาจะไปตอกขนุน จะไปตอกต้นขนุนเพื่อให้มันออกลูกดก เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่น
เนี่ยเนี่ยดาบบิน
หืม
โอ้เลย
เหรอ
ดาบบิน
โอ้วินฟันดาบจนงอเลยเหรอ
เออ
วิน ไปเล่นอะไรกันมาลูก ฮะ น้องเมเม่เป็นเนซุโกะเหรอ
ดูหน้าวินสิ
วินเป็นอะไร วินเป็นคันชิโร่เหรอ เอาเล่นกันหรือยัง หรือว่าเล่นกันจนดาบหักไปแล้ว เดี๋ยวตาจะเอาลงไปเอาเอาไปลง YouTube เนี่ย ให้มาเล่นกันเนี่ย เฮ้ย กินอะไรอ่ะ วินกินอะไร
มันก็หนุ่ม
กินขนม เออ เก่งจริง
โอ้ยฝึกฝึก
เออ ฝึก วินดื้อเปล่า วินดื้อเปล่าบอกตาดิ รอ
ไม้ปีก็ไม่กลัว
ตีก็ไม่กลัวด้วย เออ ไม่มีใครกลัวใครเลยเหรอ
อืม
<laughs> เล่นอะไรกัน อุ้ย เล่นดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า
ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อาบน้ำป่ะ
ปิวไปนู่นเลย
ไปอย่ามา
ไหน
ให้
ให้ตาดูดิ เฮ้ย ดาบขาดเลยอ่ะ
ผัด
ดาบขาด
ผัดด้วยค่ะ
ดาบขาดเลย
ก็หายไป
อืม เป็นเคนชิโร่หรือเปล่า ไม่เห็นมีเสื้อเคนชิโร่เลย
เฮ้ย
เอาเสื้อเนซุโกะน้องเมเม่ไปไหนแล้ว
เพื่อนไปก่อนนะแม่แม่
อยู่ไหนอะลูก
ไปดูนั่นไง
อ๋อ อยู่นี่
เม็ดมันหวาน อันนี้น่าจะอร่อย
อืม เออ เดี๋ยวเรากำลังจะไปตอกไม้ใส่ต้นขนุนกันนะครับ เร่งให้ลูกขนุนออกนะครับ อืม
ที่ตอกไว้นี่ นี่ที่พ่อตอกไว้นี่นี่
อ๋อ
นี่ นี่ที่ตอกไว้นี่มาดูตรงนี้
ครับ นี่ครับ นี่ก็ตอกไว้หลายจุดเลย นี่เป็นรอย ในการตอก เออ เอา เอา ทำอะไรกันอ่ะ อ่ะ ระวังนะ อย่าเอา อย่าเอานิ้วไปก่อนนะลูก นิ้วขาดเลยนะ ปาไปเล่นทางอื่น อืม ไปขี่รถแข่งกัน ลุงขี่รถน้องเป็นไหมเนี่ย มันกลับด้านนั้นน่ะ
อืมกลับด้าน
แฮนด์มันกลับด้าน หรือต้องกลับมาอีกครั้งนึง เออ เออ
เร่งไปเร่งขนุนหรอก ไม่ใช่ไปเร่งขนุนตีให้มันออก
ปู่คะทำอะไรอยู่คะ ไม่ว่ะ
ไม่รู้มะพร้าวจะออกก็เปล่าไม่รู้อ่ะ
เออ
เออลองตอกมะพร้าวดู อะไรอะบ้านเราไม่มี
โอ้โหทำได้เยอะเลยเนี่ย
อืมปู่ทำเยอะเลยอะปู่จะเอาไปตอกให้มันออกลูกเยอะๆเลยอะ
ทำวิ่งฟันเหรอ
ยังไม่เสร็จเหรอ
เนี่ยไม่รู้
อ๋อ ยังไม่เสร็จครับ
มันคือไม้อะไรอ่ะ
ไม้แก่นฝางลูก
ไม่อะไรก็ไม่รู
ไม้แก่นฝาง
้
กินว่าข้าวอ่ะเขาจะกินอยู่เดี๋ยวกินเนี่ย
ครับเสร็จแล้วยังตัดก็ลองคลิกดูดิ
มีข้าวเหรอ
อีกแล้ว
คลิก ไม้แก่นฝางดู
ครับ
อุ่นใส่ร้อนๆ
อ้าว แล้วพ่อ
แม่กินไข่เจียวเปล่าไข่เจียวแม่เจียวให้
พ่อน่ะ
แม่กับตักต้มจืด
นี่อ๋อนี่คือต้นของมัน
อืมอืมเป็นกิ่งมัน
อ๋อเป็นกิ่งของไม้แก่นฝาง
อืม
แม็กกี้
อืม
อ๋อพ่อตัดมาจากต้นอันนี้
นี่
ครับ
เฮ้ย โอ้ อันมันใหญ่ มันใหญ่อ่ะ มันใหญ่อีกแล้ว ถ้าขอไปถ่ายนั่นเถอะไปเถอะป๊าไปเข้ารถกันเถอะเบื่อวินอ่ะ
ฮะเบื่อเบื่อวินทำไมล่ะลูก
อ้าวก็วินเขาก็ก็วินเขาอ่ะดื้อมาก
เว้ย
เออ วินเยอะมากป๊าป๊าเห็นเล่นกันเป็นชั่วโมงแล้ว